พร้อมที่จะรับเพราะมันในโลกของความจริงเนี่ยยังไงยังไงมนุษย์ก็จะต้องเจอความจริงอะชะราธรรมโมมิชรางอานะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ยไอธรรมดาเนี่ยมันสุดทนนะมนุษย์มนุษย์จะไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่ เพรามันน่าจะเป็นคนอื่นแก่เรามันยังหนุ่มสาวเพราะใจจะไม่มีแก่อย่างพ่อทำนะี้เนี่ยเพอาใหญ่ด้วยวนะ่เนี้ถามเป็นไงพ่อจังเออมันก็ยังหนุ่มอยู่มังเออไม่มีแก่ดนะ้วโดยธรรมชาติของใจมันยอมรับไม่ได้ในความแก่เพราะใจนี่มันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอเพราะมาดูร่างกายเฮ้ยเหมือนเราส่งไปจกอาจารย์ส่ง ทางหลัางหัวลานทางัทงล้วโอ้ทังหนัวาลานลางม่นกุ้นมาเดินคนอื่นนี่มาวัานนีมันก็รับไม่ไหวะแต่มันก็ต้องรับให้ได้ถ้าดูประจำนะโอ้ไอ้นี่คือความจริงอย่างหนึ่งว่าชาราธรรมโมนิชรังอานติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ยถ้าเห็นความแก่อยู่ตอนมันจะต้องแก่ถ้าไม่แก่ก็ไม่คลอดออกมาจากครรภ์แม่ ข้าวไม่แก่มันก็ไม่ออกรวงมันไม่แก่มันต้นไม้มันไม่แก่มันก็ไม่เหลืองไม่ร่วงถ้าเราดูประจําทุกอย่างจะเห็นความแก่ตลอดเลยมันแก่รอบตลอดชีวิตเนี่ยรอบๆตัวเรามีแต่ของแก่เท่านั้นมันแก่กล้วยมันแก่มะม่วงมันแก่ผักมันแก่ใบไม้มันแก่ต้นไม้มันแก่ข้าวมันแก่ไก่มันแก่ปลามันแก่หมาเท่าที่บ้านเรามันแก่ ถ้าเราดูเราจะเห็นความแก่ประจำแล้วก็รอบๆตัวเรามันจะได้แก่รอบแล้วคราวนี้มันจะสอนเราเรามีความแก่เป็นธรรมดาจากโลกพ้นความแก่ไปไม่ได้ชาราคือความแก่ความเท่าความแก่ความเท่าเมื่อเข้ามาแล้วมันทําให้เชื่องช้าเชื่องช้าประสาทก็เชื่องช้าร่างกายก็เชื่องช้าขาแข้งนะันเชื่องช้าบ่งเพราะมันแก่เนี่ย มันจะไม่เต่งไม่ตึงไม่อะไรแล้วมันจะเริ่มตีนกาจับผมก็องอกหัวก็ล้างอะไรมันจะเสื่อมไปหมดเพราะมันแก่เพราะแก่รอบขึ้นมาแล้วอะไรอะไรฟันก็ไปเนื้อหนังก็ไปตาก็ไปหูก็ไปแล้วเล็บเล็บมันไปหมดอะของแก่มันรู้ไม่ได้ทั้งนั้นคือมันทำให้เราเห็นตามเป็นจริงว่าไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย อน,นี่คือความจริงท่านถือว่าเป็นสัจธรรมปรปาชิตเตนะบันปะชิตและคารุหัดควรพิจรนารณาหนึ่งเดืองดังนี้ว่าเรามีความแก่ชาราธรรมโอยเ,เรามีความแก่เป็นธรรมดาจากลุกพ้นความแก่ไปไม่ได้ลกพ้นไปไม่ได้เลยไม่ว่าเท้าพาาาฮาฮาฮาญามหากษัตริยาจกมณิภกเข็นใจเศรษฐีข้อปรดีขราชการทันงหมดต้องแก่ทั้งนั้น จะยอมรับก็าตามไม่ยอมรับก็แตมจะต้องเจอเท่าเทียมกันหมดความแก่ความชราความข้าม่่านี่แหละมันทําให้คนเห็นสัจธรรมจะเอาเงินมาปิดก็ไม่ได้จะไปเสริมสวยให้มันเต่งตึงก็ไม่ได้จะไม่ให้มันงอมมันก็ไม่ได้จะเอาไร่เอานามาปิดมันก็ไม่ได้จะเอายศเอาเกียรติมากัน้นมันก็ไม่ได้ มันติดสินบาทขาดสินบนไม่ได้ทั้งนั้นมันไม่รับทั้งหมดเลยความแก่นี่นะพอมันเข้ามาแล้วทุกคนต้องยอมรับความจริงแก่เรามีพยาธิทำรรมงิพยาธิเงนินนติดโตทั้งข้าระบันระชิตพิจารณาว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากโกคพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ความเจ็บความปวดความเมื่อยความไข้เนี่ยมันจะมาตลอด ปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดปวดท้องความดันหัวใจเบาหวานมนเร็งมันจะมารุมล้อมไปหมดเราจะเอายาไปกั้นตรงนู้นมันก็เข้าตรงนี้กั้นตรงนี้มันเข้าตรงนู้นกั้นตรงนมันเข้าตรงนี้มันยิ่งกบผีร้ายมันเข้าสารพัดทางพยาที่เจ็บไข้ได้ป่วยมนุษย์จะต้องเจอกันทุกคนเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยมันเบลกเลยหัวทิ่มเลย บรคไอที่หาเงินหาทองไม่มากไม่ช่วยไม่ได้ทั้งละระอดระโอยอ,อยู่ตามโรงพยาบาลเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งนั้นต้องซ่อมแซมต้องซึงซึกลอ้อมันต้องรักษามันเจ็บไข้ได้ป่วย้วยอุบัติตะวตันเกศบ้างโดยการเสื่อมซึงซึกล้อไปบ้างโดยการเสื่อมโซมบั่ง,ง,งติดเชื้อบ,บั่งความเปลี่ยนแปลงของของเก่าที่คํำคร่าบ้างนี่คือร่างกายนี่คือร่างกายที่จะต้อง มีโรคภัยไข้เจ็บตลอดเวลาเลยศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนอื่นก็เป็นความเจ็บไข้ได่วยที่เข้ามาภายนอกก็พอภายนอกทั้งกลิน่นทั้งเสียง <c oughs> ทั้งรูปทั้งอันตรายจากอาหารการกินมันทำให้โรคภัยไข้เจ็บมาเป็นฝูงเลยปอดก็มีปัญหาหัวใจก็มีปัญหาตับก็มีปัญหาไตก็มีปัญหา มันเสื่อมไปหมดเลยนี่คือโรคภัยไข้เจ็บมันจะมาเป็นฟู่จกคุกโรโคโซตะโรโคคานะโรโคชิว้าโรโคกายะโรคมันพุทธเจ้าบอกโรคในตาโรคในหูโรคในจมูกโรคในปากโรคในฟันโรคในปอดโรคในลำไส้โรคเบาหวานโรคความดันน้อยพุทธเจ้าบอกไ้หมดเลยโรคเหล่านี้ร่างกายจึงเป็นรังแห่งโรคภัยไข้เจ็บเป็นรังโรคเลยคนจะยอมรับก็ตามไม่ยอมรับมันจะต้องเกิดถ้ารู้ว่าเออมันต้องเกิดเป็นธรรมดา ราะร่างกายที่เป็นรังของโรคคนก็จะไปประมาทมีชีวิตอยู่ก็จะต้องรีบใช้มันก่อนที่มันจะเป็นรังของโรคโรคภัยไข้เจ็บมันก็เอาถึงชีวิตนัอ่อคือท้ายมรณะธรรมโมมิมรนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มความตายไปไม่ได้มันเป็นความจริงที่ครอบงําสัตว์โลกพทธเจ้าว่าเหมือนกับภูเขาศิลาแท่งทึกบทมาทั้งสี่ทิศที่อยู่ใน หรือเขานั้นจะถูกก้อนหินท้ากระทันท้าพยามาหากษตรยาจบไปพวกเห็นใจเศรษฐีมาดีต้องผูกมัมยมามาจุฬาเท่าเทียมกันหมดปัญญาว่าคือความตายบีบคั้นเข้ามาทุกขณะบีบเข้ามาแล้วบางคนก็ตายในการละบางคนก็ตายนอกการเวลาบางคนก็ตายก่อนการเวลาเกิดมายังไม่ทันอะไรหรือยังไม่ออกจากคันแม่ที่ว่านีก็หมดละ หมดโอกาสหนึ่งเดือนบางคนนี่เพียงแค่ปฏิสนธิหนึ่งเดือนแท้งออกมาแล้วบางคน,น,งคน,น,งนงสามเดือนบางคนสี่เดือนบางคนห้าเดือนบางคนเจ็ดเดือนบางคนตายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งทั้งแม่ทั้งลูกลอดออกมาตายคูกกันบางคนก็รอดเฉพาะแม่บางคนรอดเฉพาะลูกบางคนออกมาได้สองเดือนไปแล้วบางคนออกมาเดือนเดียวบางคนวันเดียวไปวชีวิตความตายมันมีอยู่ที่รูจมูกการเกิดเนี่ยเท่าไหร สิ่งนั้นมีความเกิดสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดายังกิจิสมุตตยะธรรมังสัพพันธังเรโรทะธรรมังพิสุทธหลายสิ่งใดซึ่งมีความเกิดสิ่งนั้นมีความแตกดับเป็นธรรมดาเมื่อเกิดเมื่อไรต้องแล้วความตายมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่การเกิดเกิดเมื่อไหร่ก็ตายตรงนั้นเมื่อเกิดแล้วก็จะต้องแตกเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเหมือนกับเสียงเกิดแล้วก็ดับเสียงเกิดที่หูก็ดับที่หูเกิดที่ตาดับที่ตาเกิดที่มุมเกิดเกิดที่ลิ้นดับที่ลิ้นเกิดที่กายเกิดที่ใจดับที่ใจมันจะต้องเกิดตลอดเวลาและดับตลอดเวลา ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลยความตายมีอยู่ทุกขณะมีอยู่ที่รูจมูกทุกคนถ้ารูจมูกหมดลมก็จบแต่ความตายมันมีอยู่แล้วตายจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่จากเป็นหนุ่มสาวออกมาเป็นกลางคนจากกลางคนตายจากกลางคนออกมาเป็นคนแก่จากคนแก่ออกมเาเป็นคนงอมจากคนงอมออกมาเป็นคนเข้าโลกจากถ้าเธอตายตลอดเวลาความตายจึงเป็นสหายที่ใกล้ชิดที่สุดแต่เราหัางเกลีย สร้างบ้านก็กันตายไม่ได้มีเงินกานฝากธนาคารก็กันตายไม่ได้มีรถหลายคันก็กันตายไม่ได้เห็นซิมโฟเวอร์ไหมวิชัยไหมกันตายได้ไหมมีเฮลิคอปเตอร์กันตายได้ไหมมีลิเตอร์ซิตี้กันตายได้ไหมมีเมียตายได้ไหมมีเงินมีสมบัติมีสมเด็จวัดละคังสมเด็จที่ยัโตกันตายได้ไหมเกิดสามสิบล้าน พอลอดกันตายได้ไหมพระพุทธเจ้าเองยังนิพพานเลยพระอรหันต์ยังนิพพานเลยลุงตามหาบพรอรหันต์ยังดับขันเลยแล้วพวกเราเป็นปุถธชนคนหนาจะไม่ตายได้อย่างไรมันเป็นความจริงเหลือเกินถ้ามนุษย์ตูเวลวจนหลงพุทธเจ้าวันนี้จะฟรอกอะไรกันหนอจะเพิดเทินอะไรกันนะจะสนุกสนานอะไรกันเล่า เมื่อพญามัจจุราชจะเอาชีวิตท่านไปแล้วท่านจะบัวสนุกสนานเพลิดเพลินในโลกอะไรอีโลกสันนิวาสนี้จะมูเพลิดเพลินอะไรกันเล่าจะมูสนุกสนานอะไรกันหนอจะมูอหอัวเราะร้องไห้ทําไมกันเล่าเมื่อพญามัจจุราชกระชากอดวิชาญไปเสร็จแล้วเขาก็จะต้องเดินทางไปโดดเดี่ยวเดียวดายจะชวนเอาสามีไปก็ไม่ได้ภรรยาไปก็ไม่ได้ลูกหลานไปก็ไม่ได้พี่น้องไปก็ไม่ได้ เพื่อนฝูงไปก็ไม่ได้จะชวนใครไปไม่ได้เลยเมื่อพยายามจุราชแลเขาผู้เดียวจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเงินทองข้าวของดีๆเสื้อผ้าดีๆผ้าดีๆผ้าไหมดีๆใส่ตู้ไว้ผ้าไหมเอ้ยไปก็ฉันเธอยศเอ้ยไปก็ฉันเธอตำแหน่งเอ้ยเหมือนนอาิเคยชาิไหมเออตำแหน่งไดเอ้ยไปกบฉันเธอไม่ไป ชุดขาวสวยๆเอ้ยชุดพระราชทานไปให้ฉันเธอไม่ไปแผ่นมราดากไปแล้วเสื้อผ้าเราไม่กอกแฝงไม่เป็นอนุสรให้ลูกหลานได้ดูให้ลูกเมียได้ดูน่าสลดเห็นแต่รูปถ่ายที่ครั้งหนึ่งเขาเกิดมามีรูปถ่ายไว้ประจําอําเภอนั้นๆอยู่อําเภอนั้นนะอำเภอแค้นด้งวันนี้ในอำเภอบัดก็ไปอยู่อำเภอดอนตาลวันนี้อยู่อำเภออะไรไอ้น โคกฝีสุพรรณวันนี้มีแต่ชื่อติดอยู่รูปติดอยู่ในสุดตัวเขาเขาทำจากลูกเห็นนหมเพอร,รุ่งเก่าๆเมือ่อกี่ที่ตามเพอต่างๆไัมีรูปในเพลตายลนวเต็มมดในเพออาทอนวันนี้ไปแล้วไปหมดไม่มีใครเหลือสัตว์โลกที่มาเกิดนี้ต่อไปก็เหลือแต่เพียงสัญญาที่จำได้บางทีก็มีรูปอยู่ข้างกำแพงวัดมีรูปถ่ายติดก,ก็กระดูกหน่อยนึงนั่นไงคนนั้นนเคย เป็นใหญ่อยู่ตรงนั้นนะไม่มีใครเป็นเจ้าของเนี่ยพอมาแล้วมันหลงเลยมายึดเลยของกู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 วัดของกูบาทของกูที่ดินของกูน้ำกูไร่ของกูประเทศชาติของกูเหลือแต่ภาพถ่ายเท่านั้นเองเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วนี่คือความจริงเราต้องนึกถึงอยู่ประจําว่าไม่ใช่ของเราเรามาเหมือนสาพักร้อนจะมาขีดเขียนว่าของฉันของฉันจะเดินทางต่อไปแล้ว สลาพักคนเดินทางที่จะไปนั่งรถบมพชเนเดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้วจะไปขีดเขียนตามสลานะฉันมีนาเท่านั้นไร่ฉันมีสวนเท่านั้นฉันมีไร่เท่านั้นมีฉันก็มีเมียเท่านั้นฉันก็มีลูกเท่านั้นฉันมีทองไหนมีเงินฝากเท่านั้นเพียงจะไปเขียนเป็นรอยอารัยที่สลาพักร้อนที่ท่ารถโดยสารเท่านั้นเองโลกนี้เหมือนท่ารถโดยสารที่คนจะต้องจากไปไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว แต่ต้องไปทุกคนอันนี้คือนึกถึงว่าเราไปอยู่และตัวตัวที่สีเเเาาววาา่เราจะต้องพัดพรากจากของสเพอิเมปีมนาเปหินานาภาโมวินาภาโมเราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไปไม่วันใดก็วันหนึ่งของรักจากเราไปแล้วหมาเป็นที่รักหมาในอำเภอวัดตัวนั้นไไปไหนไหมอีทาวตัวนั้นตัวเทาๆตัวนึงแต่ก่อนเนี่ย ตอนแกไปมันมามันอยู่เฝาบา้านอววันอาตมาบินธบาะนาบาะเห็นมันนั่งเจ้าของก็ไม่อยู่แฟวนก็ไปอยู่มาอยู่บ้านใครมาดูด้วยก่อนหงอกอเท้าไปาเม่อไหร่เราจะต้องพัดครากอยากสักสังขารอันเป็นที่รักร่างกายอันเป็นที่รักแล้วต้องพัดครากแม่อันเป็นที่รักก็พัดพลากอยากแลว้วพ่ออันเป็นที่รักพัดพลากอยากแลว้ว พี่น้องปไปนิรักพัดลากจากแล้วเพื่อนร่วมงานเลยไปนิรักพัดรากจากแล้ว,นงงนลลวคนที่เราเครารพนับถือจากไปหมดแล้วปู่ย่าตายายนี่คือพัดรากจากของรักของชอบใจแม้แต่รูปร่างผิวพรรณหนุ่มสาวก็พัดลากจากไปหมดแล้วหัวเคยทรงผมดีๆเหมือนไงเคยวัดเี่ยเคยทรงผมปึงอย่างหรอ ผมก็ไปหมดแล้วเนื้อหนังที่เคยปึงก็ไปหมดแล้วคุณนายแ๋ยวแต่งตัวสวยในอนี่ยไปหมดแล้วพัดคลาดไปหมดแล้วรูปร่างมันเป็นที่รักที่พอใจพัดคล้าไปหมดแล้วไปทาไปดูเมียท้าแก่ปับจังสวยพัดคล้าเหลือกระดงังกระดําไปแล้วพัดคล้ขในอียังงาม พัดพลาดจากของรักของชอบใจที่เราปล่อยไดห,หมดเลือแต่ลอยหิวหยวย่นย่นเสียแท้ๆอยากทุกกระยกแมงมีใ่กู้ดอกเมื่อไรไม่ใมแจแล้อาจารย์ไม่อยากรูเลยพัดพลาดจากอุประชาอาจารย์พัดพลาดจากพ่อแม่ผู้ยากต่พัดพลาดจาก,ากขขคนรักของรักพัดพลาดจากสิ่งที่เราพลอยใจทั้งหมดยิ่งอยู่ในโลกนานเท่าไหรเรายิ่งว้าเเวมากขึ้นเพราะคนที่เราเคยรู้จักไปไหมด โยมยิดป่ากระโทนไปมัดอิอาตะาเตะแบ้งกะโทนตะลุ่นไปเกี่ยงมัดก็ไปเกี่ยงนองไปนองสือเกี่ยงมัดกับาตะโสเกี่ยงมัดโยกโยมลองนับดูที่คนที่เราเคยอยู่เคยเห็นเนี่ยในแถวลงไปดูที่บ้านเก่าไหมผู้ใหญ่หาเพื่อนไหมแถวนี่มัดเลยใช่ไหมงอเออเห็นอาจจะมาอาจไปเออใจหายไหมเด็ก่า แต่ก่อนโอ้ยบานก็รุรลงุงจ้ำรุนม้าเต็มที่ใหญ่ฉะนี้เห็นโอ้พัดคาจากของรักของชอบใจมุดเงาะไม่มีกันไม่ก่อนมีต้นมะขามมุดเลยสภาพเออรู้ใจหายแล้วไปเนี่ยนี่มันพัดคาจากของรับของชอบใจผู้ฐฐจจเจ้าสอนแป๊ะเลยตรงแท้นึกแล้วขนล,ลุกขนทองโอ้มนุษย์เกิดมาเพืฐฐ่อความพัดคาเท่าน,นั้นเอง มาเพื่อจะจากกันเท่านั้นเองหนอถ้าเราดูบ่อยๆประจําจําเปลียนพัดพลาดแม้ความคิดกับพัดพลาดแม้ความจํากับพัดพลาดแม้ความรู้กับอาจามาจึงดูขนาดมานึกคิดปรุงแต่งจําได้สุขทุกพัดพลาดอยู่ทุกขณะดูอย่างนี้ประจําประจําคิดพัดพลาดนึกพัดพลาดปรุงพัดพลาดพอใจพัดพลาดไม่พอใจพัดพลาดกินพัดพลาดหอมพัดพลาดเหม็นพัดพลาด สุภพลดพุกทธรลกสัพเพหิเมปีมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะต้องพัดพรากจากคนรักของรักทั้งสิ้นไปเสื่อผาอคอนดีดีหมดถูกตรงดีดหมดเออยิ่งอยู่นานเหมือนใจหายเพราะทุกอย่างไม่อยู่คงที่เลยไปทางหนาเองยิ่งรู้ยักคนน้อยลง ราะคนที่เคยรู้ก็ไปหมดแล้วอยู่ในโลกเหมือนว่าวีนี่คือเราต้องพัดรา้จากของรักของชอบใจทั้งสิ้นไปแห้งเหี่ยวเหมือนป่าที่มันแห้งแหงเผือที่ทำโคกแห้งๆนั่นแหละมนุษย์เหมือนอย่างนั้นอยู่นานในโลกนานเท่าไหร่ยิ่งแห้งเหี่ยวแหงเงได้ยินแต่เสียวกร้าวกร้าวยับเยยว ป่าน้ำสนิมแห่งเพิงนิรลกนั่นค่ะท่าจากของรักของชอบใจแล้วคนสุดท้ายเ่ยเรามีกรรมเป็นของตนคือเรผมของกรรมมีกรรมเป็นเนืเกิดมีกรรมเป็นบันมีกรรมมีเครื่องหมายใสจะทาดีหรือชั่วจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั่นเองมนุษย์เกิดมามีกรรมด้วยกายกรรมวิญญกรรมโนูทาเองเศร้าหมอเองเดือดร้อนเองสุขเองทุกข์เองดีเองชั่วเองมนุษย์สร้างสมเองไม่มีใครทําให้มีใครบันดาลมีมนุษย์ทําด้วยมือเองพูดเอง ทำเองคิดเองได้รับผลเองพูดดีเองได้รับผลสุขเองพูดชั่วเองได้รับผลทุกข์เองทำชั่วเองได้รับผลทุกข์เองทำดีเองได้ผลดีเองคิดดีเองได้ผลสุขเองคิดชั่วเองได้ผลทุกข์เองกายกรรมวิจีกรรมมโนกรรมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไปจะ่มาเกิดอีกก็ใส่กรรมดีกรรมชั่วที่สั่งสม จะไปเกิดอีกก็อาศัยกมดีกมชั่วสั่งสมกำลังเกิดอยู่เดี๋ยวนี้ก็อาศัยกรรมดีกมชั่วที่สั่งสมเรามาสั่งสมกรมดีกันเถอะอย่าสร้างสมกมชั่วกันเลยสิ่งใดที่เป็นกรรมดีสั่งสมไม่เป็นทุนสำรองของชีวิตทุนในโลกนี้เพียงพื่อ่วนเลน่าของทิ้งไว้ในโลกก็ต้องทิ้งไว้แต่ทุนบุญกุศลทุนวาสนาบาร,รมีทุนคุณงามความดีทุนสติปัญญาต่งางๆที่จะติดตัวตามตนไป สิ่งนี้งหากที่เราจะต้องพิจารณาป็นจํ่างเพราะฉนั้นพระราฐบัตรประชิตพิจารณาประจำห้า,า,าอย่างดังนี้ว่าข้อหนึ่งชาราธรรมมฉรังนะติโตเรา,ม,ม,า,ราม,ม,มีความแก่เป็นธรรมดาจากโรคพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธมมมิธรรมโมอีพยาเนี่ยเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะโรคเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมม,มรณะคือความตายต้องเข้าถึงเราเป็นธรรมดาจะต,ต้องพัฒ่าจากของรักของชอบใจ สัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตนห้าอย่างนี้ให้เห็นไว้ประจําจะได้ไม่ประมาทในชีวิตในวัยเพราะเรายืมของมาใช้ในสุขต้องส่งคืนแผ่นดินคือโลกนี้เมื่อเราส่งจะส่งคืนแล้วต้องได้กําไรยืมของเขามาใช้ร่างกายเป็นของยืมมาใช้เมื่อส่งคืนก็ได้กําไรกุศลฉลาดสุขจเจริญจะได้ไปดีมาดีอยู่ดีเป็นสุขกระโตดังนี้ ยาถาวาริวะภูราปริปุเรนปิตาคังเอวะเมวิโตทินนางเปตานางอุปกปตปฏิตังปฏิตังสุนั์ขุภามีวัสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกป่าจันโทปนารโสยาธามณีโชเจรโสยาาสพีติโยวิวัติจันตุสัพพระโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายุสุขีทีพาโกภวัต อาภีวัตนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจตาโอธรรมาวัฏฐานติยุปโนโสุขังภาลลเอ๋เสาบ้านเขาไปไหนมดคุณนายแจ๋วเสาบ้านใหญ่ใหญ่บ้ามหาเพื่อเงายังอ,อยู่ไหมย,ยังยังอยู่นะทุ่บ้านมันเ,เลเะๆเขาควรจะไม่ลื้อ เฮยลีเาดูดดูนูดูนะจริงเสาใหญ่ๆนะถบ้านโอยู่บ้านนี้อยู่บ้านเสา่ใช่เป็นของพวคนี้เออของอะไรของเฮียลีของอะไรของไอโนนเนีนหล้งอะไรก็ทำอะไรที่แล้วมีคนขึ้นไปอยู่ไหมไม่มีอยู่เป็นบ้านลังอย่างโอ้ยอย่างดีนะที่ควร